สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกคนนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะวันนี้ก็วันที่หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นวันที่ สัญจรเนาะ สัญจรจังหวัดตราดนะคะก็ ขอให้โชคโชคหมั่นๆละกันนะคะทุกคนเลย สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วเจนุขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ นะคะก็ วันนี้เจนุขอให้แปดสี่ สี่แปดมาเจนุชอบนะคะแปดสี่ แปดสาม สี่หกสี่เก้าชอบมากๆแต่ชอบแปดสี่สุดถ้าวันนี้แปดสี่มานะ โอ้ย ก็มาเหอะมาก็มามาหน่อย เห็นเจนุไหมคะคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์เลขแปดมาหน่อยค่ะ คอมเมนต์เลขแปดมาหน่อยได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวจะให้แคป ชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะแม่เพราะว่าอันนี้มันเป็นแต่เลขสามตัวนะคะก็ เจนุชอบเลขอะไรแปดสี่ค่ะถ้าที่สุดนะแปดสี่แปดสามสี่เก้า ที่สุดเลยแต่ว่าเอาจริงๆอันนี้อันนี้ขอพูดจริงๆนะว่า ส่วนใหญ่อะสัญจรอะมันจะมาเลขศูนย์กับเลขเก้าอันนี้คือตามสถิติแต่ว่าสูตรของเจนุกอะที่เจนุกคิด มาตลอดอะค่ะที่ก่อนหน้านี้ มันมีเลขแปดกับเลขหก อืมมันมีมันมีตัวเด่นเจนุกก็เลยขออิงเป็นสูตรของตัวเองแล้วกันเพราะว่า เออ นะคะ แต่ใจแอบหวั่นนะแอบหวั่นแอบหวั่นเพราะรอบเอาตรงๆตั้งแต่คำนวณวิเคราะห์มามีรอบที่แล้วอะที่หลุดสูตรก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดสูตรมันจะมีตัวเด่นตัววิ่งจะมาตลอดสังเกตปะ ของเลขเจนุอะตัวเด่นอะจะมาทุกงวด นะคะแต่แต่ว่า บางทีก็จับจับไม่โดนก็มีแต่ว่ารอบที่แล้วจะหลุด รอบที่แล้วอะงวดที่แล้วมีหลุดสูตรแค่ลูกงวดเดียวเจ๊เลยขอแบบสู้กับสูตรต่อนะคะเพราะว่า ก็ยังคาดหวังอยู่ว่าจะออกตามสูตรนะคะแต่ว่าโดยโดยหลักหลักสถิติอะสถิติที่ทุกครั้งที่หวยสัญจรอะ รอบนี้สัญจรตราด แล้ว เจนุกสังเกตมันจะมีเลขหก เลขศูนย์แล้วก็เลขเก้า สังเกตนะ เวลาที่เจนุก เห็นสัญจรนะคะแต่ เจ๊นุกขออิงสูตรตัวเองถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่มั่นใจเจ๊นุกไม่ต้องตามนะแม่เอาจริงๆพูดก่อนนะว่า ไม่มั่นใจเจ๊นุกไม่ต้องตามก็ได้นะคะไม่ต้องตามเลยเพราะว่าเสียดายตังค์นะคะอันนี้ต้องบอกก่อน ถ้าแม่มั่นใจหรือว่าชอบก็ตามแต่แบบน่ารักน่ารักพอไม่ต้องแบบว่าเงินทองหายากเนาะแม่เนาะ ไม่ต้องแบบเราซื้อแบบพอค่าขนมพอแบบน่ารักน่ารักเจเด่นแปดค่ะเจเด่นแปด ก็แอบกลัวแอบหวั่นอยู่ว่าแปดจะมาไหมวะเพราะว่าแปดไม่ค่อยมาเลยแปดจะมาหลักร้อยหลังๆอ่ะ เออแปดจะมาหลักร้อยนะคะตอนนี้ ก็แอบหวั่น ก็แอบหวั่นแต่ก็อ่ะ ก็มั่นใจแล้วก็ต้องใส่สุดโอเคอ่ะแม่ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยเดี๋ยวจะดูให้แคปเลยค่ะมานะคะก็ใครนะคะสนใจก็ ขอหัวใจรัวๆค่ะขอคนละหนึ่งแชร์หัวใจรัวๆใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะ ก็ลุ้นเอาตรงลุ้นเอานะทุกคนถ้าทุกคนชอบตามก็ก็ตามได้เลยแต่ถ้าไม่มาก็ขออภัยนะคะเราต้องตกลงกันก่อนว่าอย่าอย่าโกรธอย่าว่ากันนะ เออมันเป็นแค่แนวทางเนาะมันไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะ ไม่มีใครรู้เลยจริงๆว่าตัวเลขอะจะออกอะไรจริงๆอ่ะโอเคมาเดี๋ยวให้ capture เลยค่ะ ก็ดูเลขเจนุกแล้วถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านดูดูเพื่อเป็นแนวทางไปก่อน นะคะอย่าเพิ่งไปจริงจังอย่าเพิ่งไปอะไรมากนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้สี่แปดแปดสี่มานะบอกเลยว่า ขนลุกพูดแล้วขนลุกเลย ถ้าวันนี้สี่แปดแปดสี่มานะขอให้แบบลูกเพจเจนุกแบบหมั่นๆกันทุกคนเลยอะ เออแบบแปดสี่สี่เก้าสามแปด งบน้อยอะ อ่ะโอเคมาเริ่มค่ะ ถ้าชอบก็ตามนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม คนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ เก้าแปดแปดนี่ไว้เก้าแปดสองหกห้า เก้าแปดสองหกห้าหรอ โอเคอันนี้คือใบ ใบเขียวนะคะอ่ะทุกคนใบเขียวก็จะประมาณนี้ แต่เจนุกเอาตรงๆเอาตรงๆนะวันนี้มีเซนส์เหมือนจะแตกสามตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใบเขียวงบน้อยหรือใบฟ้านะคะ วันนี้เหมือนมีเซนส์อะมันเซนเซนสะกิดสะกิดนิดนึง ว่าแบบ จะแตกสามตัวปะวะถ้าไม่ออกหามกับเบิ้ลอะจริงๆเจนุเจนุว่าเจนุจะแตกสามตัว ถ้าไม่ออกเลขหามกับเลขเบิ้ลแตกสามตัว โอเค ใครเห็นแล้วแคปสายด่วนเจ๊แล้ว ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะแล้วพิมพ์คำว่า โชคดี ใครเห็นสายด่วนเจ๊นุกและพิมพ์คำว่าโชคดีมาค่ะ ใครเห็นสายด่วนเจ๊นุกแคปแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมา ใครเห็นสายด่วนของเจ๊นุกแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมาค่ะ ทุกคนมันบอกทักเรียบร้อยอย่าไปอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพที่มาแปะในไลฟ์สดนะ มันโกงนะคะไปซื้อเลขกับมันนะแล้วมันจะไม่จ่ายนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมาค่ะ เห็นไหมเห็นกันทุกคนเปล่า ตามน่ารักน่ารักพอซื้อน่ารักน่ารัก เจนุขออวยพรให้แม่ๆทุกคนนะคะมีโชคมีลาภ ประสบผลสำเร็จในการเสี่ยงโชคในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ